オールフルカウルスマッシュ！
โลกนิรนามที่ไม่เป็นที่รู้จักจากทั้งนักผจญภัยบนท้องฟ้าและคนทั่วๆไป โลกที่ผู้คนบางส่วนนั้นมีพลังเหนือมนุษย์ที่ถูกเรียกว่าอัตลักษณ์ โดยผู้คนที่ใช้อัตลักษณ์ในการช่วยเหลือคนนั้นจะถูกเรียกว่าฮีโร่ ซึ่งมิโดริยะหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อเดกุนั้นก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านี้ และนี่คือเรื่องราวของพวกเขา
今日のインターン、エンデバーすごかったね。
เราได้เห็นมิโดริยะกำลังคุยกับตัวเองเกี่ยวกับคลาสที่เขาได้เรียนกับฮีโร่อันดับหนึ่งอย่างเอนเดเวอร์
ふざけんな。本来なら俺にもできた。
แต่ทันใดนั้นเองมิโดริยะก็ถูกขัดจังหวะ บาคุโกเพื่อนสนิทของมิโดริยะนั้นก็โวยวายเกี่ยวกับเรื่องที่มิโดริยะห้ามเขาไว้ก่อนหน้านี้ โดยทั้งสองคนนั้นถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องภารกิจที่พวกเขาทำด้วยกัน แต่อยู่ดีๆก็มีหมอกลึกลับที่หนาทึบไม่โปร่งแสงเกิดขึ้นรอบๆตัวของมิโดริยะและบาคุโก แต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะทันตั้งตัว หมอกทึบนั้นก็ส่งพลังมหาศาลและดึงพวกเขาทั้งสองคนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งบนท้องฟ้านี้เองก็เสมือนมีประตูมิติที่กลืนกินพวกเขาทั้งสองคนลงไปณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง เราได้เห็นอัศวินในชุดเกราะสีดำที่ถูกสวมทับโดยชุดผ้าสีฟ้าตุ่น กำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอยู่ อีกทั้งเรายังได้เห็นมังกรสีแดงตัดสีส้มที่มีขนาดเล็ก พร้อมกับผู้หญิงผมยาวสีครามอยู่ข้างๆกัน โดยการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนั้นไม่ได้ดูยากเย็นสักเท่าไหร่ อีกทั้งทั้งสามคนยังต่อสู้ไปพูดคุยไปเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่เขาต่อสู้เหล่านี้ ที่มีการกระทำที่แตกต่างออกไป พวกมันมีความดุร้ายมากกว่าปกติน่าจะต้องมีใครสักคนที่ทำให้พวกมันบ้าคลั่งเป็นแน่ แต่ทั้งสามคนก็ถูกหยุดด้วยเสียงกรี๊ดของคนที่ดังขึ้นมาจากในป่า
な、なんだ。
ทั้งสามคนรวมถึงแกลน กัปตันเรือที่มีผมสีน้ำตาลใส่เสื้อสีฟ้าพร้อมกับเกราะสีเงิน นั้นก็ได้หันไปมองจากจุดที่เสียงนั้นดังขึ้น และได้เห็นกลุ่มของสัตว์ประหลาดที่กำลังรวมตัวกันอยู่ทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงกลางระหว่างพวกมันเป็นแน่ ซึ่งการคาดเดานั้นก็ไม่ผิด เราได้เห็นผู้หญิงสองคน โดยดูจากลักษณะแล้วคนหนึ่งน่าจะเป็นแม่ และอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นลูกอย่างแน่นอน คนผู้เป็นแม่นั้นตะโกนออกมาว่า
ミーシア、私から離れないで。
มิชาอยู่ใกล้ๆแม่นะ ระหว่างที่ปาร์ตี้ของแกรนพยายามพุ่งเข้าไปช่วยเหลืออยู่นั้น เหล่าสัตว์ประหลาดนั้นก็พุ่งเข้าใส่แม่ลูกคู่นั้นเช่นกัน แต่ก่อนเรื่องร้ายจะเกิดขึ้น ก็มีเสียงลึกลับดังขึ้น เราได้เห็นมิโดริยะและบาคุโกพุ่งเข้าไปปกป้องแม่ลูกคู่นั้นโดยทันที โดยมิโดริยะเนี่ยมีหน้าที่พาทั้งสองคนออกจากพื้นที่อันตราย และบาคุโกมีหน้าที่ในการกำจัดสัตว์ประหลาดเหล่านั้นให้สิ้นซาก เป็นการประสานงานกันอย่างไร้ที่ติ ทำให้แม่ลูกทั้งคู่นั้นปลอดภัยดี แต่การช่วยเหลือก็ยังไม่จบลง เพราะว่ามิชายังบอกกับมิโดริยะและแกรนว่าน้องชายของเธอนั้นเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่ก่อนที่ทุกคนจะไหวตัวทัน พวกเขากลับอยู่ในวงล้อมของฝูงสัตว์ประหลาดเรียบร้อยแล้ว อัศวินในชุดเกราะสีดำที่เราได้เจอกันก่อนหน้านี้ ที่มีชื่อว่าซิกฟรีดฉายานักฆ่ามังกร นั้นได้กระโดดออกมาและช่วยเป็นกำแพงให้กับพวกเขา ซึ่งได้สร้างโอกาสให้กับมิโดริยะและแกรนหนีออกจากวงล้อมและไปช่วยน้องชายของมิชา น้องชายของมิชานั้นเนี่ยกำลังโดนไล่ต้อนจากสัตว์ประหลาดและพลัดตกลงจากหน้าผา แต่ด้วยประสบการณ์ของมิโดริยะและแกรนทั้งสองคนสามารถช่วยน้องชายของมิชาได้อย่างปลอดภัย หลังจากการช่วยเหลือและการต่อสู้ที่ผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคนจึงมีโอกาสได้ทำความรู้จักกัน
これは個性だ。
และนั่นก็สร้างความประหลาดใจให้กับแกรนและปาร์ตี้ของพวกเขามากๆ
どんな個性になるかは人による。
เพราะพลังพิเศษที่มิโดริยะและบาคุโกใช้นั้นไม่ใช่เวทมนต์แต่อย่างใด
通常よんさいまで発育する。
แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์ แต่สิ่งที่ประหลาดใจกว่านั้นก็คือเวิร์นหรือมังกรสีแดงตัดส้มนั้นกลับไม่ได้ดูประหลาดใจกับเรื่องราวของมิโดริยะบาคุโกและโลกของพวกเขาขนาดนั้น อีกทั้งยังบอกด้วยซ้ำว่าการมาต่างโลกนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอีกด้วย แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าการปรากฏตัวของพวกเขาทั้งสองคนก็คือสาเหตุที่พวกเขามาที่นี่ต่างหาก ใครหรืออะไรพาทั้งมิโดริยะและบาคุโกมาที่นี่ เราควรจะรีบหาคำตอบตรงนี้ต่างหาก นั่นจึงทำให้ทุกคนตัดสินใจในการพาครอบครัวมิชากลับไปที่หมู่บ้าน พร้อมกับการหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกด้วย
でけえな。どうやらボスのお出ましらしいぜ。
ระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านอยู่นั้น พวกเขากลับถูกโจมตี โดยสัตว์ประหลาดหน้าตาแปลกประหลาดที่แม้แต่คนในพื้นที่เองก็ไม่เคยเห็น สัตว์ประหลาดตัวนี้มีหัวเป็นปีกนกสีม่วงไวโอเลต ไม่มีดวงตา มีสี่ขา พร้อมกับกรงเล็บที่ให้ความรู้สึกว่าสามารถฉีกเหยื่อของมันเป็นชิ้นๆได้ในพริบตา ระหว่างที่แกรนและทุกคนกำลังต่อสู้อยู่นั้น ลิเลียก็รู้สึกถึงพลังของ Primal Beast จากสัตว์ประหลาดหน้าตาแปลกประหลาดตัวนี้ ถึงแม้จะมีเพียงแค่เล็กน้อยก็ตาม ด้วยประสบการณ์ของอัศวินมายาวนานอย่างซิกฟรีดจึงพูดกับทุกคนว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้น่าจะแข็งแกร่งกว่าที่ทุกคนคิด เราควรจะต้องรีบจัดการมันให้เร็วที่สุด ซึ่งทุกคนนั้นก็เห็นด้วยกับความเห็นของซิกฟรีดและเข้าจู่โจมพร้อมๆกัน แต่ทันใดนั้นเองสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ส่งเสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวออกมา นั่นมันไม่ใช่เสียงคำรามธรรมดา แต่เป็นพลังเสียงที่ส่งให้ทุกคนกระเด็นขึ้นไปบนท้องฟ้า ระหว่างที่ทุกคนกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีกำแพงน้ำแข็งมาช่วยปกป้องทุกคนไว้
大丈夫か？
ซึ่งทั้งสี่คนที่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็คือเพื่อนๆของมิโดริยะอีกสามคน โชโตะ โอชาโกะ และทัตสึยุ และโซอี้เพื่อนของแกรน แต่ก่อนที่ทุกคนจะได้พูดคุยกัน สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็เข้ามาโจมตีต่อในทันที
今だ、死ね！ワンフォーオールフルカウル。へえ！
มิโดริยะนั้นได้โอกาส และโจมตีเพื่อปลิดชีพสัตว์ประหลาดน่ากลัวตัวนั้นได้ในที่สุด หลังจากการต่อสู้ทุกคนก็ได้แนะนำตัว และพูดถึงเรื่องการมาที่โลกแห่งนี้ ซึ่งคำตอบของทั้งสามคนก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่มิโดริยะและบาคุโกเจอ โดยระหว่างที่พวกเขาเพิ่งมาถึงโลกใบนี้ ก็บังเอิญได้เจอกับโซอี้และร่วมต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเรื่อยมา จนได้มาเจอกับแกรนและมิโดริยะที่นี่ หลังจากที่ทุกคนคุยกันอยู่พักใหญ่ๆ ทุกคนจึงตัดสินใจร่วมกันว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในตอนนี้ก็คือการไปที่หมู่บ้านและหาข้อมูลเพิ่มเติม ทุกคนจึงได้ออกเดินทางกันอีกครั้ง
おお、団長殿、お疲れ様でございました。それで魔物の方は。
หลังจากที่เดินทางมาถึงที่หมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านนั้นก็รอรับทุกคนอยู่แล้ว และนั่นก็ทำให้มิโดริยะและบาคุโกรู้ว่าแกรนและปาร์ตี้ของพวกเขาเนี่ยไปอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งนั้น เพราะว่าถูกว่าจ้างจากหัวหน้าหมู่บ้านให้ไปตามหาครอบครัวของมิชานี่เอง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ทันใดนั้นเองหนึ่งในชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาต่อว่ามิโดริยะและบาคุโกและเพื่อนๆของพวกเขาในทันที
まさかあんたら、ヴィランとかいう奴らの仲間か！
ヴィランだって？
ทุกคนนั้นงุนงงมากๆ ชาวบ้านคนนั้นพูดต่อว่านายนี่เป็นพวกเดียวกับเจ้าพวกที่เรียกตัวเองว่าวิลเลียนใช่ไหม มิโดริยะนั้นตกใจมากๆที่ได้ยินคำว่าวิลเลียนจากชาวบ้านคนนั้น มิโดริยะก็พูดต่อว่า
ヴィラン連合、あいつらまでこの世界に。
พวกวิลเลียนมาที่นี่ด้วยเหรอ มิชาที่อยู่ตรงนั้นก็รีบเข้ามาขวางและยืนยันกับชาวบ้านคนนั้นว่ามิโดริยะไม่ได้มากับพวกวิลเลียนแน่ๆ เพราะเขาเป็นคนช่วยเธอและครอบครัวของเธอและทำให้ความเข้าใจผิดนี้
確かにミーシアたちを助けてくれたようだし。
คลี่คลายลงไปในที่สุด
かわいい、幸せよ。お茶子ちゃん、口の周りにソースがついてるわよ。
ในคืนนั้นเอง หมู่บ้านก็จัดงานเลี้ยงฉลองให้กับความสำเร็จในการช่วยเหลือมิชาและครอบครัวของเธอ แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังมีความสุขกับการกินอาหารและการสังสรรค์อยู่นั้น ในมุมห้องมืดๆของห้องอาหาร มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังมองดูแกรน มิโดริยะ และเพื่อนๆของพวกเขาอย่างไม่ละสายตา หญิงสาวคนนั้นก็คือมิชา
ヒーロー、
เธอนั้นไม่ละสายตาจากมิโดริยะและแกรนเลยอีกทั้งเธอยังพึมพำกับตัวเองว่า
団長。彼らには諦めるという選択肢は。ヒーロー、団長。彼らには諦めるという選択肢などない様子だった。
คำว่าไม่ยอมแพ้
ない様子だった。
ไม่มีอยู่ในสารบบของพวกนายเลยสินะ ทันใดนั้นเองก็มีผู้หญิงอายุกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหามิชาและพูดคุยอย่างเป็นกันเอง มิชาหญิงสาวที่ดูลับลมคมในคนนั้นก็หายไป เธอนั้นกลับกลายมาเป็นมิชาเด็กสาวที่ดูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง หลังจากถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นก็เดินจากไป แต่สิ่งที่เราได้รู้จากการพูดคุยครั้งนี้ก็คือ มิชานั้นเพิ่งถูกรับเลี้ยงจากคนในหมู่บ้าน หรือก็คือเธอนั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของผู้หญิงที่อยู่กับเธอก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นมิชาก็กลับมาพึมพำกับตัวเองต่อ หลังจากที่ไม่ได้อยู่ในความสนใจจากผู้คน และเธอก็พูดว่า
もう一つ先の検証が必要かな。
ฉันน่าจะต้องทดสอบพวกเขาให้มากกว่านี้ และค่ำแห่งการสังสรรค์ระหว่างชาวบ้านและแกรนก็ดำเนินต่อไป
あ、いたいた。あまりにも遅いから迎えに来たぜ。
หลังจากการสังสรรค์นั้นจบลง คืนนั้นเอง แกรนและเวิร์นได้ไปเจอกับชายหนุ่มรูปงามที่มีชื่อว่าโลบิเลีย
サリュー団長 B。
เขาคนนั้นกำลังนั่งคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่บนพื้น
クラコンディ兄ちゃんはこんな遅くまで調査してて大丈夫か？
และวางฝ่ามืออยู่บนหลุมศพ เหมือนเขากำลังพยายามฟังอะไรบางอย่างอยู่
飯にも来なかったじゃねえか。
โลบิเลียนั้นเป็นอีกคนที่ออกมาช่วยตามหามิชา แต่เขากลับแยกตัวออกมาและมาที่สุสาน
少し気になるものを見つけたよ。
เพราะเขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างจากที่นี่
今は静かだが、
โดยแกรนและเวิร์นนั้นก็พยายามชวนให้โลบิเลียกลับไป
派手なラプソディになるかもしれん。
異常発生した原因が分かりそうってことか？
กับพวกเขา แต่โลบิเลียก็ปฏิเสธ และบอกว่าขออยู่ต่ออีกสักพักนะ หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันแล้วโลบิเลียก็พูดขึ้นมาว่า
調査は滞りなく進んでもう出てきていいぜ。
พวกนายออกมาจากที่ซ่อนได้แล้ว เราได้เห็นคนสองคนขยับออกมาจากที่ซ่อน หนึ่งในนั้นก็คือคนที่ใส่ชุดหนังทั้งตัว โดยหน้าของเขามีสีขาวครึ่งบนและสีดำครึ่งล่าง ชื่อของเขาคือ Twice และอีกคนเป็นหญิงสาวผมสีทองใส่ชุดนักเรียนที่มีครัวซองสีแดง เธอนั้นมีรอยยิ้มที่ดูน่าลึกลับ แถมเขี้ยวนั้นยังยาวกว่าคนทั่วไปอีกด้วย ชื่อของเธอก็คือโทกา และระหว่างที่ทั้งสามคนพูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวอีกคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอนั้นชื่อมิชา แต่มิชาคนนี้กลับดูแตกต่างจากมิชาที่เรารู้จักกันก่อนหน้านี้
人はお腹がすくからめんどくさい。
เธอนั้นเนื้อตัวมอมแมม เหมือนไม่ผ่านศึกสงครามมายังไงก็ไม่รู้ เธอนั้นไม่ได้ดูยิ้มแย้มเหมือนกับมิชาในหมู่บ้าน แต่เธอนั้นกลับดูเศร้าสร้อยดูหดหู่อย่างบอกไม่ถูก
名前なんて言うの？
อีกทั้งเธอยังบอกกับโลบิเลียว่า
私はミーシア。
สุสานนี้เป็นที่อยู่ของเธอ หลังจากทั้งสี่คนได้พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ทุกคนก็เลือกที่จะนอนที่สุสานเป็นเพื่อนกับมิชาที่แสนหดหู่คนนี้ หลังจากมั่นใจว่าทุกคนหลับแล้ว มิชาแสนหดหู่ก็ค่อยๆแอบเดินลึกเข้าไปในสุสาน เธอนั้นไปเจอกับมิชาแสนสดใส
絶望のミーシア。
คนเดียวกันกับที่อยู่ในหมู่บ้าน
許してよ、
พวกเขานั้นคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เจอ
希望のミーシア。あの人たち、
มุมมองที่แตกต่างกันระหว่างฮีโร่และวิลเลียน
全然寝ないんだもん。はあ、
โดยที่การพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั้น
早く最小衆の姿に戻りたいよ。
เป็นไปอยู่ได้สักพัก และข้อสรุปสำหรับพวกเธอทั้งสองคนก็คือการทำให้ทุกคนพ้นบาปจากโลกที่ไม่เป็นธรรมนี้ซะ
ま、検証が必要だと思う。叶わなかったんでしょ。
หรือก็คือการทำลายเกาะนี้ลง
だから。
หลังจากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็หลับตาลง และนำมือทั้งสองข้างมาประกบกัน
きっとヒーローたちは私たちを倒して、真の救済者になって、この世を導いてくれる。きっと私たちはこの世界を壊して、真の救済をもたらすことができる。
ทันใดนั้นเองก็มีแสงสว่างจ้า สว่างขนาดที่ตาไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อแสงนั้นหายไป เรากลับได้เห็น Primal Beast ตัวใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า และการต่อสู้ที่จะตัดสินชะตาชีวิตของคนทั้งเกาะก็กำลังจะเกิดขึ้น จบ part แรก Granblue Fantasy ภาคพิเศษ My Hero Academia กอบกู้เกาะลอยฟ้า